สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ช่อง psgchannel เสี่ยหมูพาแซ่บนะครับโอ้โหวันนี้เราพาท่านผู้ชมนะฮะมาชมโจ๊กหม้อดินนะครับนี่นะฮะโจ๊กมันจะเป็นมาเป็นหม้อดินนี่นะครับ ก็จะมีที่จับมานะฮะถือมาเนี่ยก็จับอย่างนี้นะ เนี่ยจะมีที่จับนะครับ วันนี้ก็โอ้โหมีน้ำซุปน่าทานมากๆนะน่าทานนะฮะน้ำซุปนะครับ นี่นะฮะแล้วเราก็มากินเนี่ยนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นเมนูแบบว่าเลือกเอานะ เหมือนเป็นเราเลือกเอานะฮะ โจ๊กเนี่ย20 บาทนะฮะเนื้อโจ๊กนะ แล้วก็ไข่นี่15 บาทนะครับหนึ่งฟองนะ แล้วก็จะมีหมูนะครับ25 บาท20หรือ25ไม่แน่ใจ หมูบะช่อก็20 บาทนะฮะเราเลือกเอาได้นะครับ แล้วก็ผมก็สั่งไอ้นี่มา เห็ดหอมนะฮะเห็ดหอม15 บาท นะ เราสามารถเลือกเมนูได้นะครับว่าเราจะเอา อะไรมาเป็นส่วนผสมนะครับนี่นะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมนะครับนี่น่าทานมากๆแต่เดี๋ยวแอดมินจะทานนะครับว่ามันน่าทานขนาดไหนนะครับ นี่นะฮะบรรยากาศโจ๊กหม้อดินนะครับ เครื่องปรุงก็มีนี่นะฮะก็ใส่อันนี้เข้าไป นี่นะ นี่เป็นใบอะไรไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ นี่ เป็น prop นะฮะเป็น prop เข้าไปให้มันดูดี ขิงก็มีครับนี่ ใส่ขิงเข้าไปหน่อยนะครับ ไม่ทานหรอกครับ แต่ว่าใส่ให้มันเป็น prop นะฮะท่านผู้ชม นี่นะฮะโอ้โหนะ เอาแล้วมาแล้วน่าทานแล้วนะครับ ใส่ไอ้นี่เข้าไปหน่อย นี่นะใส่ครับ ใส่อันนี้เข้าไปอีกนิดนึงปั๊บ นี่นะครับ มาแล้วตอนนี้ก็ทานได้แล้วนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ test นะครับว่าน่าทานขนาดไหนนะครับ ขอบคุณนะครับ